สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ
จ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกคนจ้า จ้ามื้อนี้ก็เป็น
แซ่บอ่ะ
วันเสาร์เด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง เด็กน้อยกำลังพากันสิฟันอ้อยกินหรือสิเฮ็ดหยังนี่ ไปจ้าเฮาสิพาไปเบิ่ง
กับตดกำขี้ดีก็กำตด
โตตลกเสียวไปหยังนี่ <laughs> เสียวไปหยังอ้อยพากันฟันกินหรือฟันหยังนี่
เอาไปเลยแม่คำ
ว้ายใส่เป็นอยู่ติสิไปใส่ไส
เสียงล่ะ
ฮะสิไปใส่ไสพอ
ในป่า
ผู้ใดว่า เคยใส่จักเที่ยไป
ไปได้ปลามัน
เดี๋ยวหาตู
ว้าคือสิใส่อันใหญ่แต่เฮ็ดคะเลอคะเลจั่งซี้เลยบ่
อืมอันหนึ่งทำ
ใส่แนวใส่บัดนี้
เดี๋ยวให้ก่อน
แบบ
มันใส่เป็นซ้ำบ่
ได้แล้วขี่รถไปเอาเสือกมาไปอยู่โกโก้น่ะอันนี้เป็นเส้นห่อล้อมลวดอยู่น่ะเดี๋ยวมา
พากันฟันอ้อยไปใส่แมงคามพะนะจ้าพ่อแม่พี่น้อง
ขี่รถไปเอามาหาเสือกก่อน
แต่อยากหัวคักบ่จ้านี่
ไป
มันหลายปะ
ทางสารคามแตกเยอะๆอยู่จ้าพากัน
เอามาเบิดละ โอ้ยฟันในสนามส้น
บ่กินทางพี่นะตัวละบาทสองบาทจ้าพ่อแม่พี่น้องแมงคาม
เออหรือ
ของก็มาพ้อทางนี้ล่ะจ้า
กินได้ป่าวะจะเสียบ
เต่งอะนะ
ใส่เฮ็ดจั่งใดเฮ็ดเบิ่งกันนะ
พี่กาไปเก็บต่อเขามากกันไปกูที่ทำต่อแล้ว
ไปแม่กะ
หืม
ตอกอยู่อีแตกพุ่นเพิ่นซื้อตัวจักบาทก็ฟ้า
เสร็จแล้วครับเอ้ย
สอง
เสร็จแล้วครับโอ้ยเสร็จแล้วครับโอ้ยเสร็จแล้วครับโอ้ย
ผู้ใดเพิ่นได้หลายเพิ่นก็ขายตัวละสองบาทแม่จ้าพ่อแม่พี่น้อง
เสร็จแล้วครับโอ้ย
<laughs> แมงคาม เพิ่นเอามาป่นกิน หอมห่วยๆพะนะจ้าผู้เฒ่าเพิ่นว่า
เสร็จแล้วครับโอ้ย
ที่เราได้ตัวแม่มาเอาไปเห็นยากกูเดียว
เสร็จแล้วครับโอ้ย
ใส่กาตัวแมงคามเอาไหมแม่เบิ่งกันนะ
เสร็จแล้วครับโอ้ย
เรียกว่าคนควรตีเลย
เออ
เสร็จกระปู
เอาบ่แม่นเอาตัวนี้ไปต่อตัวน้้อยๆ
โอ
เออเรื่องอะตัวนี้บึ้งมันก็เจ้าบังว่าตัว
ต่อเทิงใหญ่เทิงน้อยน่ะใส่
มึงเอาตัวกูไปมัน
เนี่ย
มึงไงมันจับไปนิ้วตัวตกตกเอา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 
<laughs>
ไม่ข้าตายมันมันแข็ง
เอาฟ้าเฮ็ดไว้จั่งซั้นบ่อ้อย
เดี๋ยวแม่งครับใส่ได้นี่
แมงข้ามมือเออเหลว
เอาเฮ็ดสิได้ไปใส่มันค่ำฝนรินมาแล้วพู้นน่ะ
อหย่าง
ใส่ใส่จั่งใดว้าก็ตัวน้อยตัวนิดเท่า
นี่ ต้นไม้มันค่อยห้องดี
เอา
ใส่เข้าไป
<laughs> ได้จอหูจอหยังมัน
เจาะ
โอ้
เจาะมันก็บ่มีอากาศตัว
ตายขี้ดีติ
ไว้ก่อน
เสียเบิ่งดู ไปห่างแมงข้ามติ
มามาใส่ให้
นี่อันนี้ตัวใหญ่
ใส่แม่แม่บางจากโตดูตัวใหญ่
โอ้ยลืมใส่อ้อยมัน อ้อยมันก่อนเด้อ น่ะซับเอาอ้อยน่ะยาวๆน่ะ
อย่าลองบินเด้อ
นั่นตัวแม่
นี่เด้แม่ตัวแม่ได้มื้อเช้านี่
อืม ไปเตรียมโตไปใส่บัดนี้ ย่างให้ชี้รถนี่
รถไฟ ไป
ไปโจมมันตาค่ะ
อย่าสายเด้อ
เอาไปทางไหนแม่
ไปตาดรถ อืมเทิงกินกล้วยเทิง <laughs> ติดสมอ
มึงเถอะวะ
ถูกตัว
อุ้ย
อืมจ้างก็บ่ติดป่านนี้
แม่มึงว่ะเอาเกลือมันไปถือยังเนี่ย เกิดตาที่กล้วยคือหมาก็ดี
<laughs> สตาร์ทติดกล้วยหลุดปากพอดีติ นั่งใส่
ไปสายเด้อ
อู้
อึ๊บ
รักเหรอวะ
สั่งสั่งสั่ง
<laughs> สร้างขึ้นรถติ
ไปค่ะ
ขับไปดีเด้อโซเฟอร์เอ้ย
มาหลวงพ่อ
ฮึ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 
มันลงมา
หนักโพดทางเลย
คอยคอย
ไปไปค่อยอันนี้
ผู้สาเด้อ
ไปไปไป
เอาเอาเอาขึ้นได้บ่นี่เอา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 กล้าให้แม่ลงก่อน
ไปได้
โอ้ไม่ได้
ไปบ่บ่ไปไปไป
คนก็ย้านเนาะ
ใส่เทปโหเยอะทุกวันเลยเหรอ ก็เปิดกะแหละ
เขียว
เบิ่งทางแหน่
ทำไมมันตึงอะแม่
บ่เอามีดมาตัดนำ
กล้วย
ตึงสองเคียนี่เคียหนึ่ง
ใส่
นี่
ตึงเหรอ
นี่เคียนี่ตึงละเอาเอาก้อนหิน เอากล้วยมาเฮ็ดอ้อยล้มบ่ยาวหยังก็นี่
เอาไหนก่อนเนาะ
แล้วมื้อนี้ก็ใส่ได้นี่ล่ะป้า
บอบอ
เดี๋ยวไปนี่เมียนี่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเข้าไปข้างในก่อน จากไหนไปดีๆให้อย่าให้แม่ข้าปีนออก
เปลี่ยน
ใส่ไปจังซี่น่ะ เอาคือบ่เอาขึ้นอีกแน่
ไปก่อนนี่
ใส่แล้วหนึ่งหลังนะจ๊ะ
เร็ว
ไปต่อ
ไปไม้ต่อไป
<laughs>
โอ้มันหนัก
คอยคอยโซเฟอร์
หนักโคตร
<laughs> มันสิยกล้อดิโอ้โอ้ หนักแม่สิยกล้อดิ
เอา เสียน้องเร็วไป
<laughs>
ดีดี
ไปหลังที่สอง หลังที่สามต่อปะนี่ มื้อนี้ก็พากันมาใส่แมงคามได้อจ้า มื้ออื่นเช้าพุ่นละจ้าก็สิพากันมายาม บัดนี้พวกเราก็ขออนุญาตใส่แมงคามต่อกันเด้อจ้าก็ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งสามหลังจ้า พวกเราก็มา สิบ เอามาจากหลังป่ะ
สิบหลัง
สิบหลังพอดีจ้ามื้ออื่นเช้าถ้ารอลุ้นนำกันเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องว่าสิหมานบ่จ้า จ้าบัดนี้ก็เช้าแล้วเด้อจ้าบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเด็กน้อยก็สิได้ไปยามแมงคามจ้าใส่ไว้มื้อวานยามมื้อแลงจ้า มื้อนี้ก็เช้าแล้วจ้า รอลุ้นเด้อจ้าว่าสิได้สิหมานจักโตบ่ <laughs> สิได้จักโตบ่ล่ะฟ้า ไป
เอาไม่ถ่ายอยู่
เอาไม่อย่าง
ไหนอ่ะ
แอนพูดเลย
ถาม
แอนมา
ไหน
จ้าไปนี่บ่
ไหนหนึ่ง
นี่
จำ
โอ้ย บ่มีเอาสิ อ๋อ
เอ้ยมีอยู่มีอยู่
นี่วะ
เอ้ย
นี่ตัวนึง
โอ้แม่ เออเออเออ
โอ้ยมีตัวเดียวติป่ะ
อืม
ตัวแม่
เอาตัวได้รอน
ตัวผู้
ตึกรอน
ในตัวแม่
อืม
อืมอืมตัวแม่
ไปเลย
ใส่จากหลัง
อืม หลัง
ใส่ หายตอนแตน
หมองเก่าเขามีอยู่นี่
เอ้ยมีบ่กะ
ไม่มีอยู่มีอยู่
เอ้ย
โอ้ตัวแม่แม่อันเก่า
อืม
เอออู้สองตัวคือว่านเลยเมื่อวานยังได้สองตัวให้เนี่ย
นี่ได้อันเก่าอ่ะ มันอยู่ต้นเอียงต้นข่านี่แล้วมั้ง
ต้นแต่
เอ้ยต้นเตะ
ไม่ได้ตัว
เฮ็ดดี
มา
เออ โอ้โคตรแน่น ว่าแน่นเถอะเดี๋ยวพอแล้ว
หนีบมือวะ
มันเกาะ
ใส่จากหลังขึ้นหลายหลัง
ๆแต่มันใส่อะไรอีก
นี่หนูว่านี่
เฮ้ยเอาอีหยังมันคือบ่เห็นวะ
เอามันได้ได้อยู่ มีอยู่ป่ะ เด็กเด็กตัวแล้ว สี่ตัว
โอ้เฮ็ดตัวแม่
ได้ตัวแม่
ว่าแล้วยังหอยจุดมดแดง หอยเลย เพื่อนแน่นอนอีกอ่ะ
บ่ได้
สี่ตัว
อืมได้ ใส่ได้ โอ้ เอาเฮียเอาเฮีย พี่เอาเฮีย
อืมอืม ตัวแม่กล้าหอยแล้วคุณอ่ะ หางมันที่มันได้อยู่
ตอน
เป็นแบบว่าอย่าง
อืม
อืมประมาณนั้น
เบิดแล้ว
เรียกตัวแก
สี่
สี่ตัว นี่ตัวแม่บ่
อืม เป็นเฮียดิ
ตัวผู้มันเบิดแล้ว
เว้ยก็เลยถูกอ่ะ หัวฟังกันละ
เตะสุดยอดเลย
อืม
ไม่อยู่ตัวนี่วะ ตัวเตะ เดี๋ยวคอยเบิ่งดูทางนี้
มันจับหลีฟังนั่นสิ
ไปเบิ่ง
บ่
มีมี
มี
น่า
มีบ่
อืม
ว่าแต่บ่มีบ่มีเห็นหมอนจับหลีเนี่ยมันกินกินอ้อยอยู่ตอน
เดี๋ยวบ่มี โอ้ยไม่ได้ดี เดี๋ยวมาเบิ่งดูล่ะ
อืม
โอ้ หาตัว หาตัว
ห้าตัว ไปกลับหมดแล้ว
อยู่ใส่ตัวนี้มันเป็นเสียเลย คนออกปาก
ไปลม
อืม
โอ้ไป
ไอ้นี่
ใส่ได้จักตัว
ฮะ ไม่นี่เลย
อืม มื้อรุ่นก็ใส่ไหมมื้อละสี่ห้าตัวก็ยังไข่ เอาไว้กินข้าวบัดนี้สิได้ไปกรีดยางบัดนี้เอาเตรียมโตเร็วๆกินข้าวป้าแม่กี้เขาไว้หั่น
ที่เขา
เปิดอากาศ
เด้แม่กี้เขาไว้ เอากิน จ้ามื้อนี้เด็กน้อยก็ได้ไปใส่แมงข้ามได้จ้าก็ไปยามมาเรียบร้อยแล้วจ้าก็ได้หาโตพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้พวกเฮาก็สิขอฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้า คลิปหน้าจังมาพ้อกันใหม่เนาะค่ะพวกเฮาก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามนำค่ะ มื้อนี้พวกเฮาก็ได้กล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ